สวัสดีค่ะ ยายชื่อยายเลิง อายุ 49 ปี ยายมีปัญหาด้านสุขภาพ ปวดหัวตอนเช้า นอนไม่ค่อยหลับ ปวดแถวบ่าไหล่ แล้วก็หายใจไม่ค่อยสะดวก ลูกชายแนะนำให้ทานผลิตภัณฑ์อาหารเสริม gelplus กิน gelplus umi มาหนึ่งกล่อง รู้สึกว่าในร่างกายดีขึ้น ลูกชายก็เลยซื้อมาให้กินคู่กัน มี umi กับ HRT สีเหลือง หลังจากทานมาได้ 2 เดือน อาการที่เคยเป็นปวดหัวตอนเช้าก็หายปวด แล้วก็ปวดบ่าไหล่ก็หายปวดค่ะ ต้องขอบคุณอาหารเสริม gelplus umi และ HRT ค่ะ ค่ะ มากิน gelplus กัน อร่อย ทานง่าย เหมือนขนม เปรี้ยวนิดหวานหน่อย ทำให้กินได้ทุกวันค่ะ